เอาเลยครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกมมือถือที่มีชื่อว่าเกม Dragon Raja นะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็ได้เปิดเล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะ เราสามารถดาวน์โหลดผ่าน App Store นะครับ หรือว่า Google Play Store ได้แล้ว แล้วตัวเกมก็จะมาพร้อมกับภาษาไทยอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ คือเกมทางฝั่งของ iOS เนี่ยจะเปิดเล่นตอน เก้าโมงนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางฝั่งของ Android เนี่ยจะเปิดเล่นหรือยังนะ แต่ตอนนี้ผมก็เพิ่งโหลดเสร็จแล้วก็ได้เข้ามาเล่นช่วงประมาณ สิบโมง ก็จะมาถ่ายคลิปรีวิวให้ดูบรรยากาศภายในเกมนะครับ อันนี้ตัวละครผมก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะ แล้วก็ได้เลือกอาชีพเป็นสาย Assassin ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครผมนะที่ได้ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตอนแรกเนี่ยยังเปลือยเปล่าอยู่นะ เดี๋ยวเรามาทำ quest ในช่วง แรกๆกันนะครับ
That was I told him to get up.
ก็นี่จะเป็น เนื้อเรื่องในช่วงแรกๆที่ผมคิดว่าหลายคน
Why isn't he here yet?
น่าจะได้เห็นกันมาเป็นสิบ กว่า รอบได้แล้ว
Oh well, I guess I'll have to wait for him a while longer.
แหละครับผมเพราะว่า ผมเคยแนะนำเกมนี้ไปหลายรอบมากๆเอ่อเรากดตกลงไปนะครับ อันนี้จะเป็น quest นะ เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้ตอนจบดีนะครับผมว่าที่เมืองเมืองนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
Nobody.
ซับไทยก็ถือว่าโอเคนะ
Very.
Well,
ก็ซับไทยมันก็เหมือนเหมือน กับช่วง
That's more. I will trust you.
beta รอบสุดท้าย ที่ผมได้ทำคลิปให้ดูนั่นแหละ
The Christmas gift box.
โอเค กดตาม quest ไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องกราฟิกนะ ตอนนี้ กราฟิกที่ผมปรับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ
Come and check it.
ปรับสูงสุดไม่ได้นะครับผม ได้แค่สูงนะ สูงสุดไม่ไหวนะครับ ลบรอยหยักก็ปรับไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนปรับได้นะ คือถ้าท่านผู้ชมใช้รุ่นไหนแล้วมันสามารถปรับกราฟิกสูงสุดแล้วก็เปิดลบรอยหยักได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยละกัน เผื่อว่าหลายคนที่ต้องการซื้อโทรศัพท์มาเพื่อเล่นเกมนี้แบบกราฟิกสูงสุดเนี่ยเขาจะได้ไปซื้อตามกันนะครับ ส่วน iPhone ผมไม่สามารถปรับได้นะ ในตอนนี้อนาคตไม่แน่นะครับ มีปลาวาฬขึ้นมาด้วย
Seems the supply ship hasn't arrived. Normally, ah, the training's about to begin. I must go now.
โอเคกดตาม quest ไปเรื่อยนะ ครับ
Don't forget to find a date for tomorrow's Christmas banquet.
คลิปนี้ก็จะ พาท่านผู้ชมมาลุย quest แรกกันนะ เหมือนว่าเราจะต้องขนของขวัญคริสต์มาสตรงนี้ไปไว้ที่ไอ้ตรง ตรงที่มีกวางลากตรงนั้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเกมนี้เขาจะไม่ใช้กวางนะ จะใช้เป็นหมาหรือเปล่า โอเคหอบของขวัญไว้ก่อนนะครับ มีรอยเท้าด้วยนะ ถ้าสังเกตดูตัวละครผมเดิน ไม่เหมือนจะใช้หมาลากจริงด้วยนะครับ โอเค เหมือนจะขวานผ่าน quest แล้วนะครับ เข้า cutscene cutscene ก็มีอิสกี้น่ารักนะครับ ที่รักจุบๆ อันนี้ก็จริงๆเราจะสามารถกดข้ามได้นะครับผม ถ้าใครที่ไม่ต้องการดู cutscene อะไรแบบนี้นะ เนี่ยคอมเมนต์ก็จะปิดก็ได้ ถ้าอยากดูแค่ฉาก cutscene นะ เปิดปิดนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นคอมเมนต์ที่เขาสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่านะ นี่ผมไม่แน่ใจ หรือไม่ก็จะเป็นคอมเมนต์ที่คนที่เข้ามาเล่นแบบเรานะครับ เข้ามาพิมพ์ไว้ก็ได้นะแต่ถ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่เราพิมพ์พิมพ์กันเองมากกว่านะครับ ยิบเลย <laughs> โอ้คอมเมนต์มันนะครับผม เอาว่าข้ามแล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยวต้องข้ามสิ ไม่ใช่จะดูให้จบ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกสักพักเลยกันนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเอ่อเบต้ารอบที่แล้วที่ผมได้ พาไปให้ดูสักเท่าไหร่นะครับ ทุกอย่างยังคงเดิมเลยก็ว่าได้ ในเรื่องก็ยังตามเดิมนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นเก่งๆไปจนเลเวล แปดสิบ บวกแล้วเนี่ยก็คงจะรู้รูปแบบการเล่นของเกมนะ มาเล่นเซิร์ฟไทยก็น่าจะไปไวกับเขานะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มคนไทยที่เล่นเกมนี้เอาไว้ให้ด้วยละกัน ใครที่เล่นเกมนี้ก็เข้ามาได้นะครับ ในกลุ่มก็มีคนที่เล่นทั้งเซิร์ฟนอก แล้วก็รอเซิร์ฟไทยอยู่เยอะนะครับ จะได้มีเพื่อนเล่นกัน
Hey, we're not.
I'm sorry.
What a
Anton, forget it. These people are dummies.
ส่วนตอนนี้ถ้าถามผมว่าใน อาชีพที่ใน
Go now.
เกมให้เลือกสี่อาชีพเนี่ย
Mister Herzog awaits.
มีอาชีพไหนที่น่าสนใจผมก็คิดว่าน่าจะเป็น Assassin นะ เป็นอาชีพที่เหมาะกับสายโซโล่ดีนะครับ ส่วนอาชีพเคียวที่ถ้าหลายๆคนเข้าไปในกลุ่มเลยเห็นเขา โพสต์นี่มันเป็นของเซิร์ฟจีนแล้ว
Why are there only two of you?
ก็ไต้หวันนะ
Where is Z?
ที่จะอัปเดตมาที่หลังนะครับ เป็น อาชีพที่ผมคิดว่าน่าสนใจว่ามีแมวเล็กๆออกมาให้เราดูด้วยนะครับ
Direct ahead. Don't worry.
Achieve the most heartwarming flower in the frozen land.
อันนี้เหมือนจะเป็นระบบต่อสู้ นะ ตัวผมเลือกมาในคลิปนี้จะเป็นสาย Assassin นะ ครับ
Here is the training gear for today.
ซึ่งแต่ก่อนผมก็จะ เล่นแค่
Don't move a muscle until we get training.
สาย ปืนเนาะแล้วก็สายดาบ skill เท่มากเลยครับ Assassin Assassin มันมันปล่อยพลังเวทเหรอ แต่ที่ผมดูเหมือนว่าจะปล่อยพลังเวทนะครับ อันนี้อะไรสร้างหลุมดำดูดกลืนน่าจะประมาณนั้นนะครับ ยิงพลังครับผมเฮ้ยวงแดงต้องหลบก่อน เหมือนจะไล่ skill ไว้นะ ตัวไหนที่อยู่ใน skill ไอ้วงของผมก็จะได้รับ damage เรื่อยๆ
Anton, it's your turn.
สนใจโครงเรื่องนะครับ หรือว่าจะข้ามไปเลยนะครับ ก็คือถ้าเราจะเล่นในเรื่องต่อเราก็จะได้รับรู้นะครับผมว่าคนที่เขาอยู่กับเราเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะตายกันหมดนะ แล้วเราก็จะ warp ไปที่นั่นเลยนะครับ โอเคข้ามไปเลยแล้วกัน มายังเมืองที่เราคุ้นเคยนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นรางวัล login จุดแฟชั่นมาด้วยแฮะ โอเคกดตาม quest ไปนะ ครับ
I well, I'm sure.
Principal. I'll send. I will now give you a brief introduction to Castle College.
ได้อี
Please follow me.
วาเป็นเพื่อนนะครับ เซิร์ฟ SEA นี่น่าจะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนแถวๆนี้ครับผม แถวๆเอ่อ SEA เออ หลายๆคนน่าจะรู้ว่ามีประเทศอะไรบ้างเอาเป็นว่าผมไม่ขออธิบายเพิ่มแล้วกัน แต่หลักๆวันนี้คนไทยน่าจะเยอะนะครับ
Called a dragon. In order to evaluate your true ability, we will conduct a test to measure how much resonance you have with your extra skills, your decipher ability.
อันนี้ผมจะเปิด map ขึ้นมาทำไม map เปิด map เอ่อกดไอ้ตรงต รงรูปแบตเตอรี่เราเลยครับ เวลาเรากดไปมันจะเด้งหน้า map ขึ้นมา อันนี้ตัวละครผมนี่ที่เห็นดูดีนี่คือผมไม่ได้ปรับอะไรนะ แค่ไปเลือกรูปร่างแบบอัตโนมัติมานะครับ มันแต่งให้ดูดีอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องปรับอะไรแล้วนะครับ โอเคข้ามแล้วกัน คุณลุงที่มีพลังในการหยุดเวลานะครับลุงคนนี้นะ
Well, please find it and
รู้สึกว่าจะมาเป็นตัวละครคู่หูระดับหกดาวนะ ครับถ้าใครอยากได้
there should be somebody waiting for you outside.
แล้ว skill ของเขาก็จะออกมาหยุดเวลาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่การจะได้มาผมคิดว่า rate ก็น่าจะยากพอสมควรแหละ โอเคได้เสื้อมาแล้วนะครับเปลี่ยน look ใหม่นะจากเมื่อกี้ชุดขาวเป็นชุดดำบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเล่นเอ่อ quest ให้ดูอีกสักพักแล้วกัน เดี๋ยวอะไรที่เปิดให้ดูได้ก็จะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ บวกห้าสิบนะครับอุปกรณ์สวมใส่ จริงๆถึงผมไม่กดมันก็จะติดตั้งให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะ
The uni- A word of advice. Please make sure you have all your gear on before leaving. Hope you enjoy today's entertainment activities.
บทที่หนึ่ง นะครับเป็นเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องในเกมนี้ก็มีให้เล่นเก็บเวลยาวๆแหละครับเหมือนกับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วๆไป ตอนนี้ผมก็เวลสิบแล้วนะครับค่า status ก็ดูได้จากตรงนี้นะ ว่าเรามีค่าโจมตีอะไรยังไงบ้างนะครับ
Red. All entrances are sealed.
ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดเราจะเจอ
Immediately launch counterattack against.
คนหนึ่งนะครับที่วิ่ง หนีสัตว์ประหลาดมาแล้วเราก็จะได้สู้กับสัตว์ประหลาดพวกนั้น นี่ไงคนนี้นะครับ ออกมาละสัตว์ประหลาด พลังหลุมดำเราไปนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็น skill ulti นะเอ้ยหายตัวปะอืมผมว่า assassin เกมนี้น่าจะโกงแหละครับใน พี วี พี นะถ้ามันหายตัวอย่างนี้ อันนี้เป็นกิจกรรมเหมือนจะมีกิจกรรมต่างๆให้ดูนะเอ่ออันนี้เป็นน่าจะเป็นเติมครั้งแรกสามสิบห้าบาทน่าจะได้ของตามนี้นะครับ ไอ้ฝึกมังกรนี่น่าจะเป็นเหมือนว่ามันจะเป็น login นะครับวันที่หนึ่งวันที่สองนะวันที่สองจะได้อันนี้มานะครับผม เออเป็นกิจกรรม login นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไหนๆแล้วเราก็มาเปิดดูพวกกิจกรรมต่างๆในเกมเลยแล้วกันนะครับเชื่อว่าในเรื่องหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าต่อไปมันจะมีอะไรบ้างนะครับ อืมกิจกรรมต่างๆนะอันนี้มันจะเป็นสุ่มกล่องนะครับ โปรรายวันนี้จะเป็นการเติมเงินนะครับ ก็เริ่มต้นประมาณนี้นะ อันนี้เหมือนจะเป็น Battle Pass นะครับเหมือนในเกมอื่นอ่ะเออ ให้เราเติมแล้วก็เล่นสะสมทำกิจกรรมครบเลเวลครบก็จะได้รับของรางวัลประมาณนี้ใครเคยเล่นพวก พับ จี อาร์ วี จะเป็นเอ่อรู้สึกว่าจะเรียกว่า Valor Pass นะน่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับคือถ้าเราทำครบเลเวลที่กำหนดแล้วก็ จะสามารถรับของรางวัลตามนี้ได้นะครับเนี่ยพวกเนี้ย ถือว่าเป็นอะไรที่ผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มนะ เรารับมาแล้วนะครับเรายังไม่ได้เติมนะแต่ก็รับเลเวลฟรีมาได้จากการทำกิจกรรม อันนี้เหมือนจะเป็นชุดแฟชั่นนะครับลองกดดูได้นะ ไม่ชุดนี้ดูดีอ่ะผมว่าเท่เลยแหละ โอเค ข้ามไปก่อนแล้วกัน อันนี้จะเป็นร้านเด็กนะครับ ไม่แน่ใจนะ แต่รู้สึกว่าเกมนี้จะมีระบบลูกด้วยนะครับ ในเซิร์ฟจีนเหมือนจะมาแล้ว งานนี้ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ก็จะมี rate ราคาประมาณนี้นะ ก็ถือว่าปกติดีครับ ได้เพชรก็เอาไปสุ่มไม่ใช่เพชรสิเป็นอันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ทุกคนน่าจะเอาไปซื้อคู่หูกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการออนไลน์นะครับ เพื่อรับของรางวัล ออนไลน์ครบก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมเติบโตครับ คือถ้าเลเวลเราถึงก็สามารถมากดรับรางวัลได้ตามเลเวลนะ ถึง ยี่สิบ ก็จะได้รับเพชรตามนี้นะครับ ค่อนข้างคุ้มในพวกกิจกรรมแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น login เช็คอินไปครับ อันนี้เหมือนจะเป็นกิจกรรมใช้เพชรปะไม่แน่ใจนะนี่ผมไม่ชัวร์ อันนี้เป็นกิจกรรมเลเวลถึงก็รับของรางวัลไปนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยมันก็จะปลดล็อกนะครับผม ก็ตัวเกมผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับ เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากสักเท่าไหร่นะ ชุดอะไรก็ยังไม่มีอัปเดตมาก น่าจะสักพักแหละครับ ถึงจะมีชุดใหม่ๆเข้ามาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็พามาดูคร่าวๆประมาณนี้ หลักๆของคลิปก็จะมาบอกแค่ว่าตัวเกมได้เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อันว่าถ้าใครอยากที่จะดาวน์โหลดเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ก็ดูคลิปนี้จบก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ถ้าตัวเซิร์ฟไม่มีการเลื่อนหรือว่าอะไรนะครับผม ก็เป็นว่าคลิปนี้ขอจบเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ